วันนี้ที่สตูดิโอของ นาว ยี่สิบหก มีน้องๆหนูๆตัวเล็กๆน่ารักมากับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
มาทำกิจกรรมร่วมกันเต็มไปหมดเลยแหละครับกิจกรรมที่น่าสนใจมีอะไรเห็นว่าน้องๆบางส่วนมาทดลองเป็นผู้ประกาศข่าวด้วยนะฮะ
ค่ะเมื่อกี้ลงไปนะคะแล้วก็ให้ได้เห็นความสามารถของน้องๆบางคนตัวเล็กนิดเดียวเจ็ดขวบแต่อ่านข่าวได้แล้วนะ
สมาธิดีจริงๆครับติดตามรายละเอียดกับคุณวัชราชิตครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับตอนนี้นะครับภายในสตูดิโอ Now at Siam ที่สยามสแควร์ซึ่งเป็นสตูดิโอของช่อง Now ยี่สิบหก ของเราก็ได้มีการจัดกิจกรรม Kid Ranger Day สองพันสิบเจ็ด หรือว่าวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่งในวันนี้เองก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับจากน้องๆเด็กๆรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองที่เป็นแฟนคลับของช่อง นาว ยี่สิบหก มาร่วมกิจกรรมกันถึง สี่สิบ ครอบครัวด้วยกันโดยกิจกรรมในวันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นครับก็มีกิจกรรมของการทำรูปนะครับซึ่งเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับหรือว่าพระบรมฉายาธิสลักษณ์โดยใช้วิธีการตัดแปะนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นภาพที่ออกมาสวยงามตามสไตล์ฝีมือของน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมกันอีกด้วยรวมถึงยังมีการทำบ้านที่เป็นบ้านกระดาษลอยน้ำแบบนี้นะครับซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่จะได้นำบ้านลักษณะนี้เนี่ยไปพัฒนาสู่การสร้างเป็นบ้านจริงๆเมื่อเกิดเหตุการณ์อุทกภัยที่สามารถที่จะลอยน้ำได้นั่นเองรวมไปถึงการวาดภาพแล้วก็การทำงานประดิษฐ์ที่เป็นงานประดิษฐ์ที่เป็นรูปของสัตว์ป่านั่นเองครับสัตว์ป่าแบบสไตล์ซาฟารีอย่างที่สารคดีของทางช่องนาวยี่สิบหกนั้นได้มีการนำเสนอสารคดีชีวิตสัตว์ป่าจากทั่วทุกมุมโลกก็มีการทำงานประดิษฐ์เป็นรูปสัตว์ป่าออกมาได้อย่างสวยงามและก็น่ารักอีกด้วยนะครับนอกจากนี้มีสัตว์ป่าแล้วก็ต้องมีบ้านสัตว์ป่าครับซึ่งก็ได้มีการทำงานประดิษฐ์ตรงนี้ขึ้นมาโดยงานทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่สร้างความรักความสามัคคีซึ่งทางนาวยี่สิบหกเองก็สนับสนุนความรักแล้วก็สถาบันครอบครัวอีกเช่นเดียวกันส่วนไฮไลท์ของงานนะครับก็คือการที่เด็กๆนั้นจะได้ทดลองอ่านข่าวในรูปแบบของผู้ประกาศข่าวครับโดยเราได้มีการจำลองห้องส่งนะครับที่ชั้นสองของสตูดิโอ Now at Siam เป็นห้องส่งขึ้นมาเพื่อให้น้องๆนะครับได้ทดลองเป็นผู้ประกาศข่าวก็มีน้องๆเนี่ยให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมทดสอบการเป็นผู้ประกาศข่าวกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวครับ
ค่ะก็ได้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะแล้วเขาก็จะได้การร่วมปฏิสัมพันธ์กับบุคคลทั่วไป ค่ะ
อ๋อนี่โอ้พี่เอาซาลาเปามาให้เลยโอ้โหน่ารักมากเลยครับ
ใช้ เนี่ยค่ะ <laughs> ประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจัดอีกจะมาอีกไหมฮะ
มาค่ะ
มากับคุณแม่ค่ะ
ปกติดูช่องนาวไหมคะลูก ดูอะไรเอ่ย
ดูชีวิตมหัศจรรย์กับทองไผ่ค่ะ
แสดงว่าชอบสารคดีสัตว์ใช่ไหมคะลูก
บ้านลอยน้ำ
จ้า
แล้ว
อะไรอีกเอ่ย
ก็ ไป ไปซ้อมเป็นนักข่าว
ผมก็ได้ข่าวด้วยสนุกไหมเป็นไงอ่านข่าวสนุกไหม
สนุก
เออ และนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ทางช่องนาวยี่สิบหกของเราได้จัดขึ้นเพื่อแฟนๆของช่องนาวยี่สิบหกครับและก็ในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับทางช่องนาวยี่สิบหกเองก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายจัดขึ้นตลอดทั้งปีแฟนๆช่องนาวยี่สิบหกก็เดี๋ยวรอติดตามผ่านช่องนาวยี่สิบหกแล้วก็ช่องทางการติดต่อสื่อสารของเรานะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดในงาน Kid Venture Day สองพันสิบเจ็ด ครับ